โอเคครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับก็วันนี้นะครับอยู่กับรายการเจมส์พาขำนะครับผมทุกคนซึ่งวันนี้นะครับพี่ได้จัดรายการขึ้นมาใหม่เว้ยทุกคนก็วันนี้นะครับพี่ได้แบบว่ากว่าจะแบบจะคิดชื่อช่องได้นะครับก็ไม่อยากไม่อยากซ้ำกับคนอื่นนะครับไอเจมส์พาขำก็ไม่รู้ว่าซ้ำกับคนอื่นหรือเปล่านะครับผมทุกคนก็วันนี้นะครับมีพี่มีสิบคลิปที่พี่ให้ทีมงานพี่นะครับเตรียมไว้ให้นะครับผมทุกคนก็ตอนนี้ผมพี่ยังไม่ได้ดูเลยนะครับก็คือถ้าพี่ขำนะครับบทลงโทษก็แบบ ตอนแรกคือแบบพี่คิดว่าเออจะเอาหนักๆเลยนะครับแต่คือ พี่เพิ่งแบบ ตั้งชื่อตั้งรายการขึ้นมาใหม่เลยเอาเบาๆไปก่อนละกันนั่นคือนี่เลยนะครับผมทุกคน มะนาวนะครับ เป็นมะนาวนะครับผมทุกคนก็พี่ได้เตรียมไว้แล้วนะครับผมทุกคนก็คือถ้าพี่ขำนะครับพี่ก็จะกินน้ำมะนาวนะครับผมทุกคนโอเคแล้วเราไปดูคลิปแรกกันเลยนะครับผมทุกคนคลิปกวนๆที่ตัดเองโอเคเราไปดูกันเลยนะครับ เชดกังฟูอ่ะ ทุกคน เฮียผมเห็นหน้าลุงแล้วแบบขำเลยอ่ะ โอ้โหผมว่าแบบว่าน่าผมคิดว่าของคงไม่แค่มาเต้นนะครับแต่คือแบบมีรูปลุงขึ้นมาด้วยทำให้ผมแบบอดใจไม่ไหวเว้ยทุกคนโอ้โห โคตรยังจบเลยเดี๋ยวดูผมดูให้จบก่อนนะครับ <laughs> แกยิ้มเนี่ยโคตรน่ารักเลยเว้ย เดี๋ยวขอดูใหม่นะครับ เดี๋ยวผมคิดว่าเขาเต้นกังฟูอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เช็ดเช็ด ตลกรอยยิ้มอ่ะแม่งไม่ไหวแล้วอ่ะเปิดคลิปแรกก็โดนเลยนะครับโหเดี๋ยวเอามิดขอเอามิดออกก่อนนะครับ ดูนะครับผมทุกคนน้ำมันนะ โอ้โหน้ำมะนาวแม่ง โคตรเปรี้ยว คลิปแรกก็โดนเลยเหรอกู โอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปดูคลิปที่สองกันดีกว่านะครับโอเคส่วนคลิปที่สองก็จะเป็นแคปชั่นเหมือนว่าภาษาอังกฤษนะครับผมทุกคนผมก็อ่านไม่ออกนะ โอเคแต่เหมือนเขากำลังไลฟ์สดอยู่นะครับเราไปดูพร้อมกันเลยกันเลย อะไรอ่ะ ระเบิด ตุ้ม มึงโง่มึงฉลาดมันเนี่ย โอ้โหโคตรแสบอ่ะทุกคน โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่จบยังไม่จบ ยังไม่จบยังไม่จบ อ่าโอเคยังไงต่อ ไปตรงหัวนะครับผมทุกคนเราไปดูว่าเขาจะทำอะไรนะครับ โอ้โห น้ำมะนาวกู อ่ะโอเค เขาจุดใส่หัวหรือเปล่าวะเฮ้ย จริงกี่ จริงหรือเปล่า ที่ทุกคนจุดไฟแช็กแล้ว เฮ้ย โปะ <laughs> เรียบร้อย โอ้โหคลิปที่สองก็ยัง ผมเป็นคนที่แบบเส้นตื้นนะครับถ้าใครไม่ขำก็ คือผมขำอ่ะทุกคนคือแบบเส้นตื้นที่หายเลย คือผมอยากรู้ว่าเขาเขาโง่หรือเขาฉลาดของทุกคนโอเคไม่เป็นไรนะครับในเมื่อเราตั้งกฎมาแล้วก็ต้องกินอีกแล้วเหรอกู โอ้ยโคตรเปรี้ยวเลยน้ำมะนาวอะไรวะเนี่ย <coughs> โอเค โคตรเปรี้ยวเลยวะทุกคน โอเคเราไปดูคลิปต่อไปกันเลยนะครับโอเคตอนคลิปต่อไปก็จะเป็นเหมือนว่า มันกว่านี้มีอีกไหมนะครับแสดงว่าเขานั้นจะเต้นหรือเปล่านะครับโอเค เกือบไปแล้วนะครับ คลิปแบบนี้ทำอะไรผมไม่ได้หรอกทุกคน คือเป็นคลิปเต้นเฉยๆนะครับก็ไม่ไม่ค่อยฮาอะไรมากนะครับก็คือแค่ คือแบบถ้าเต้นอะไรแบบนี้ผมเจอหมดแล้วนะครับเลยไม่ค่อยขำนะครับโอเคเราไปดูคลิปต่อไปกันเลยนะครับเพจของเรื่องผีพวกเราเท่ากับอะไร อ่ะโอเคไปดูกันเลยนะครับผมก็ยังงงๆแคปชั่นอยู่นะครับ
เดี๋ยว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 กูเดินให้ก่อนเดี๋ยวกูเดินให้ก่อนเพราะมันรกมึงมองไม่เห็นหรอกเดี๋ยวกูเดินให้ก่อนเดี๋ยวกูเดินให้ก่อน
เขาไปล่าท้าผีหรือเปล่านะครับผมทุกคน
เดี๋ยวกูเดินให้ก่อนนะ ใจเย็นใจเย็น เฮ้ยเหี้ยอะไรวะ
อะไรอ่ะ
เฮ้ยพวกเรา อย่า เออไอ้สัส
อะไรอ่ะ
กูเตะตัดขานะ กูกะแล้วมานี่ มานี่ มานี่มานี่วางไฟไฟตองกล้องไฟตองกล้อง
เขาไปล่าท้าผีนะครับผมทุกคนน่าจะใช่โหหน้าเหวอเลย
อย่าอย่า วันนี้ทำดี วันนี้ทำใช้ได้โอเคเหี้ยอะไรวะ
หน้าเสียแล้วนะครับผมทุกคน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไรอ่ะ
พี่ป้อง กูเพิ่งบอกพี่ป้องตูดตูด พี่ป้องตูด
ตูด กางเกงหลุด
โถ่เหี้ยเอ้ยพี่ป้องตูด เฮ้ยไอ้สัตว์เอ้ย
กางเกงหลุดตูดวิ่งแบบ
เฮ้ยกูบอกจะ แม่ง พี่ป้อง
วิ่งไม่สนใจเลยเว้ย
ตูดตูดมึงอะ
กางเกงหลุดตูด
เฮีย
แล้วถ่ายทอดสดอยู่ด้วยนะเนี่ยอาจจะใช่นะเพราะเพราะว่าล่าท้าผีมันต้องถ่ายทอดสดนะครับดูดิหน้าเสียเลยนะครับเมื่อกี้
เฮ้ยวิ่ง
เราไปดูใหม่เราไปดูใหม่
อ่ะ อ่าไอ้สัส
อ่าอันนี้ผมเคยเป็นนะครับไอ้ที่แบบว่ากลัวผีมันจะวิ่งก่อนเพื่ออะไรนะครับ
กูเตะตัดขานะ กูกะแล้วมานี่
อ่าโอเค
มานี่ มานี่
ผมชอบไอ้ตอนที่แบบวิ่งแล้วหลุดหลุดนะครับแบบไม่สนโลกเลย
มานี่วางไฟไฟตรงกล้องไฟตรงกล้อง
<laughs> แล้วคือไลฟ์สดอยู่นะครับโคตรอายอ่ะ
อย่าอย่า วันนี้ทำดี วันนี้ทำใช้ได้ โอเค
อ่า
อะไรวะเฮ้ยเฮ้ยพี่ป้อง
ไปแล้ว
กูเพิ่งบอกพี่ป้องตูดตูด
<laughs> ตูด
พี่ป้องตูด โถ่เฮียเอ้ยพี่ป้องตูด
โอ้โห
ไอ้ ไอ้สัตว์เอ้ย
ตูดหลุดเฉย โอ้โหโดนไปสาม สามคลิปแล้วอ่ะที่ทำให้ผมขำมาทุกคนโอ้โหไม่เป็นไร นี่นะครับน้ำมะนาวอันอัน อันต่อไปนะครับผมทุกคน กินกันเลย โคตรเยอะเลยน้ำแม่งเต็มปากเลย โอ้โห โอ้ย ถ้าถ้าใครเมาแนะนำให้กินมะนาวนะครับ น่าจะหวานนะดู หวานหวานที่ไหนนะ โคตรเปรี้ยวเลยโอเคทุกคนเราไปดูคลิปต่อไปกันเลยนะครับโอ้โห โอเคทุกคนคลิปต่อไปเรามาดูแคปชั่นก่อนเอาชนะ เอาซะหวานเลยไม่เข้ากันหน้าหน้าตาเลยอ๋อเขาน่าจะตกภาษาอังกฤษนะครับผมนั่นก็น่าจะอ่านตกภาษาไทยเหมือนกันนะครับ คือเขาจะพิมพ์เขาพิมพ์ว่าเอาซะหวานเลยไม่เข้ากับหน้าเลยอะไรประมาณนี้นะครับผมก็ยังงงอยู่นะ โอเคก็มีฝรั่งสองคนนะครับเราไปดูคลิปกันเลย อ่าทำไมต่อ โถ จบเลย โอ้ บิกินี่ เดี๋ยวเดี๋ยวขอใหม่ขอใหม่ ตอนแรกเนี่ยเขาเหมือนเขาก้มแบบมัดรองเท้านะ บิกินี่ ถ้าผมอยู่ในสถานการณ์แบบนั้นผมหลุดแน่นอนนะครับ โดนอีกแล้วเหรอทุกคน เฮ้ย คือผมเป็นคนที่เส้นตื้นมากนะครับผมทุกคนคือใครแบบไม่เส้นตื้นก็อาจจะไม่หัวเราะแต่ผมเป็นคนเส้นตื้นมากเลยนะครับผมทุกคนโอเค เนี่ยเราก็ทำรายการนี้มาเราต้องเอาให้สุดนะครับ น้ำมะนาวนะครับผมทุกคนไม่ใช่พริกนะน้ำมะนาว โห หมดเลยอ่ะทุกคนน้ำดูดิ ยูเวน โอ้โห อ่ะโอเคดีขึ้นละ คลิปต่อไปผมจะไม่ขำ โอเคคลิปต่อไปผมจะไม่ขำเดี๋ยวผมขออ่านแคปชั่นก่อนนะครับใครขำบาปนะโอเคผมเป็นคนกลัวบาปผมจะไม่ขำเพราะว่าผมไม่อยากโดนกินไม่ไม่อยากโดนน้ำมะนาวแล้วนะครับผมทุกคน ก็อันนี้มีพระนะครับผมทุกคนเราไปดูกันเลย ผมจะไม่ขำนะครับ ลดเสียงก่อน เขาทำอะไรอ่ะโอ้พระทำอะไรกันนะ อืม ดูไปเรื่อยก่อนนะครับกำลังงงอยู่ อะไรอ่ะ จีวรจะหลุดเหรอ ไอ <laughs> พระตกใจทุกคน โอ้โหไปหนึ่งไปหนึ่ง แล้วกูขำอ่ะกูบาปไหมเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ระเบิดเขากำลังเผาศพหรือเปล่า <laughs> ผมผมผมเข้าใจผมเข้าใจว่าแบบ คือแบบเป็นคนบ้าจี้อะไรประมาณนี้เลยแบบได้ยินเสียงดังอะไรก็แบบ โอเคผมขออีกรอบผมขออีกรอบ กูจะบาปไหมเนี่ยกูไม่ไม่เอานะ โอ้โห ยังจบเลยใครขำบาปผมก็ กะจะไม่ขำนะครับโอ้อดไม่ได้เลย โอ้ยอีกแล้วเหรอกูน้ำมะนาว อ่ะอันนี้นะครับน้ำเต็มเลยนะครับเนี่ยดูน้ำนะครับผมทุกคน อ่า อ่าโคตรเปรี้ยว โอ้โห ทุกคนผม ผมเจ็บคอแล้วอ่ะคือผมไม่อยากขำอีกแล้วอ่ะ <coughs> โอเคเราไปดูคลิปกันต่อไปนะครับคลิปนี้ก็อร่อยเหมือนกันนะห้ามก๊อปนะต่อหยอกๆโอเคเขาหยอกนะครับเราก๊อปได้
ไอศครีมอยากกินไอศครีมอยากกินไอศครีม
อ๋อก การ์ตูนนี้ผมเหมือนผมเคยดูนะครับตอนสมัยเด็กๆนะครับผมทุกคน
ฉันขอรสสตรอเบอรี่ ฉันขอรสช็อกโกแลต
อ่าเขาคิดเป็นไอติมอันนี้ผมเคยดูอยู่นะครับโอ้โหการ์ตูนนี้นานแล้วนะฮะ
อื ม แล้วเธอล่ะ ชอบรสอะไร
อ่า
มีรถหมอยหมาไหมครับ
โอเค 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 ไม่ได้กินผมล็อก โอเค คลิปนี้ผมไม่ขำนะครับผมทุกคน แต่เกือบแล้ว เกือบแล้ว เกือบแล้ว
ลงไปเลยเนี่ย
โอเค ทุกคนเราไปดูคลิปต่อไป อันนี้แคปชั่นก็ไม่รู้จะสงสารหรือขำดี อ๋อ น่าจะ
แหวกเข้าไปแล้วนะ
ล่าท้าผีหรือเปล่า
ขอย้ำอีกที เรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง
อ่า เป็นภาพจริงนะครับไม่ใช่ตัวแสดง โอเค ฮันเน่ ฮันเน่ คลิปแบบนี้ไม่ได้กินผมหรอก
มันขึ้นไม่ได้มันติดไอ้เหี้ยคอมันเต็มเร็วๆ
ก็แค่ตกไปอ่ะ
หายใจไม่ออก
แค่ตกไปอ่ะทุกคน
โอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย
What? คลิปนี้ไม่ขำนะครับผมทุกคน โอเคเราไปดูคลิปต่อไปเลยนะครับ เชดอันนี้มันร้ายว่ะ เชดไอ้ปืนปืนน้องปืน <laughs> หัวความเลย <laughs> เดี๋ยวคนอีกโลกที่ใจมันกล้าว่ะไอ้เหี้ยขับผ่านทหารเลย โอ้โห โหดูปืนกี่นัดวะน่ะไอ้กี่กระบอกวะนั่นน่ะ โหยกล้อหลังเลยน้องก็เองก็แรงไป โอ้โห ตอนแรกผมจะไม่ขำแล้วนะครับผมแบบมาระแวงตรงปืนอ่ะ โหดูใจมันได้ว่ะ ปลู <laughs> ตีลังกาเลยคือแบบทางเยอะแยะทำไมเขาทำไมน้องมันน้องไม่ไปอ่ะทุกคนเดี๋ยวผมผมผมยังงงว่ะ ทางเป็นสิบกว่าเมตรนั่นน่ะฝั่งนั้นน่ะ ทำไมน้องเขาไม่เลี้ยวโอ้โหแบบหาเรื่องทหารว่ะ โอเคทุกคน ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปวันนี้นะครับผมทุกคนก็โดนไปสี่คลิปเลยนะครับสำหรับน้ำมะนาวนะครับผมทุกคนโอ้โหบอกเลยว่าโคตรเปรี้ยวนะครับ เออเจ็บคอเลยนะครับในเมื่อเราทำรายการเราก็ต้องลงทุนหน่อยนะครับผมทุกคนรอบหน้าอาจจะเป็นบทลงโทษอะไรก็คอมเมนต์ได้ให้ผมได้นะครับผมเอออาจจะ เท่าเออไปหาได้เท่าที่หาได้นะครับผมทุกคนโอเค ก็ขอบคุณนะครับที่ดูคลิปจบนะครับก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปแล้วนะครับสวัสดีครับ